ข่าวแขกชาวจีนเยือนบ้านราช ที่บวรราชธานีอโศกระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีชาวจีนสองสามีภรรยาได้เดินทางมาเยือนราชธานีอโศกและพักค้างในชุมชนหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ทั้งสองท่านเดินทางมาจากเมืองยุนนาน สามีชื่อคุณ Stardust เป็นครูสอนคณิตศาสตร์ ส่วนภรรยาชื่อคุณอาเซียวเป็นศิลปินหลายแขนงค่ะค่ำวันที่ สิบเอ็ด หลังจากที่มาถึงเข้าที่พักแล้วก็ได้ออกมาดูกิจกรรมวันเด็กเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยการขนดินปลูกที่สวนทำกิน ร่วมรับประทานอาหารที่ศาลาฟังธรรม ไปดูการนวดที่เรือม่วง ดูงานที่บ้านราชช็อป อาชัยและทีมงานให้การต้อนรับและแบ่งปันใบชายาอบและกระยาศาสตร์ให้ไปชิมด้วย หลังจากนั้นได้ไปช่วยแม่หยุยถอนหญ้าแปลงพริกค่ะ เช้าวันที่ สิบสาม รับอาหารสักหารีร้อนๆที่ครัวอาไมร่ม จากนั้นไปทำงานวันบวรร่วมกับกลุ่มสีส้ม อาเสี่ยวสรุปงานว่างานชิ้นใหญ่ แต่พอช่วยกันหลายคนเหมือนไม่ใช่การทำงาน เหมือนกำลังเล่นกิจกรรมเข้าจังหวะ เย็นวันนั้นได้ไปพบท่านสมณะฟ้าไทยที่เรือโบสถ์เพื่อยื่นฝากเอกสารประจำตัวและลงทะเบียนขอพักค้างค่ะ ทุกกิจกรรมที่ได้เยี่ยมชมทั้งร่วมงานด้วยตลอด เจ็ด วัน เป็นกิจกรรมปกติของวิถีชีวิตชาวชุมชนทั้งหมดค่ะ ไม่ได้ออกแบบอะไรเพิ่มเติมต้อนรับแบบบ้านๆ ได้ไปดูงานที่โรงสีบุญคุณข้าว ซึ่งมีท่านสิกขมาศสร้างฝันใหม่ให้การต้อนรับ ดูการทำเต้าหู้ที่โรงเส้นไทย ดูการทำงานของท่านสิกขมาศงามงาน ดูแม่นีเคี่ยวน้ำอ้อย และแม่นีได้แบ่งน้ำอ้อยที่ตากไว้ให้ชิมด้วยค่ะ ก่อนค่ำได้เข้าพบท่านสมณะฟ้าไทย เพื่อขอรับพาสปอร์ตคืน เขารายงานท่านว่าเขาได้มากกว่ากสิกรรม เขาได้เห็นการให้ของคนที่นี่แล้ว เขาต้องเปลี่ยนตัวเอง แคร์คนอื่น มีปฏิสัมพันธ์กับคนมากขึ้นกว่าเก่า และมั่นใจในทิศทางการทำกสิกรรมแบบออร์แกนิกมากขึ้นค่ะ เช้าวันที่ สิบแปด หลังเดินธรรมญาตรากับท่านสมณะ ท่านสิกขมาศแล้ว ท่านสิกขมาศต้นทรายได้แบ่งอาหารให้ไปกินบนรถ ระหว่างการเดินทางกลับ เขาประทับใจบอกว่ามีแต่คนใจดี มีแต่คนแบ่งปัน เก้าโมงเช้าวันนั้นได้ไปพบแม่ยอดฟางและพ่อแรงผักที่สวน สองห้าห้า เขาประทับใจแม่ยอดฟางที่อยู่สวนแต่มีความสุขมาก พ่อแรงผักบอกว่าทั้งสองคนโชคดีที่หันมาทำกสิกรรมตั้งแต่อายุยังน้อย หลังจากออกสวน สองห้าห้า แล้วก็ไปดูแปลงนาข้าวของอาหินพันธ์ที่นาคำยอด ไปคุยกันเรื่องการทำนาค่ะ และที่ลืมไม่ได้คือแวะซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนที่บ้านราชช็อปก่อนจะออกเดินทางในเวลาบ่ายสองโมงค่ะ ทั้งสองคนได้บอกว่าที่นี่ได้เปิดหัวใจให้เขาได้รู้จักการให้การแบ่งปัน เป็นสิ่งที่เขาจะนำไปใช้ในสังคมของเขาต่อไปค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ